สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับ Channel No Error นะครับ กับวันนี้เป็นสิ่งที่เราจะมาเรียนภาษา C ด้วยกันซีรีส์สั้นๆวันละสิบนาทีก็เขียนภาษา C เป็นนะฮะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ printf printf คือฟังก์ชันไว้ใช้สำหรับการ output หรือว่า print ผลลัพธ์ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยออกมาทางช่องทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้อง output เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าโปรแกรมมันทำงานอะไร แล้วก็ output อะไรออกมาเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเขียนโปรแกรมไปทำไมนะฮะ ในตอนเริ่มต้นเนี่ย ตอนที่เราเปิด Programiz ขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่ามันจะมี editor ที่มาพร้อมกับ printf hello world ขึ้นมาก่อน ซึ่งตัวนี้ก็คือใช้สำหรับการ print hello world ออกมาทาง output ทางด้านขวา นะฮะ มาเรามาฝึกใช้กันว่าเราสามารถใช้ printf ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะ print บรรทัดที่ สอง ขึ้นมา เราต้องการให้มัน print hello world สองบรรทัด เราจะทำยังไงได้บ้าง เราลอง copy hello world printf hello world ขึ้นมาเป็น สอง บรรทัดนะครับ ลองรันดู ปรากฏว่าทั้ง สอง ตัวเนี่ยติดกันเลย ไม่มีการ enter ใดๆทั้งสิ้น แสดงว่า printf เองเนี่ย ทันทีที่สั่ง print ก็คือสั่ง print ต่อกันเลย โดยที่ไม่มีการเว้นบรรทัด ถามว่าทำยังไงถึงจะเว้นบรรทัดได้นะฮะ เราใช้ backslash n นะฮะ backslash n โดยนะครับ backslash กับ slash ไม่เหมือนกัน backslash จะเป็นด้านนี้ backslash จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะ backslash คือ dash ไปข้างหลังนะฮะ เรามาลองรันกันดูดีกว่า เราจะพบว่า hello world ทั้ง สอง ชุดแบ่งเป็น สอง บรรทัดเรียบร้อยแล้ว ด้วยพลังอำนาจของ backslash n นะฮะ ต่อมาสังเกตไหมฮะว่าในข้อความเนี่ยมันจะถูก ถามว่ารู้ได้ไงมันคือข้อความ มันมี double quote อยู่ สอง ตัวนี้ เปิดปิด ถ้าเราต้องการจะ print double quote เราทำยังไง อ่า เราลองใส่เข้าไปดูนะฮะ print double quote เข้าไป เห็นไหมฮะ พอเราพอเรามองเองเรายังงงเลยว่าตรงไหนคือข้อความตรงไหนไม่ใช่ข้อความ แน่นอนตัว compiler เองก็งง อ่า เรามาลองรันกันดูก่อนดีกว่า เกิดอะไรขึ้น error นะครับทำไมถึง error เพราะว่าตัว compiler เองงงว่าชุดไหนกันแน่ที่เป็นข้อความชุดนี้ หรือว่าชุดนี้หรือยังไงกันแน่ ซึ่ง double quote เนี่ยเป็นตัวอักษรพิเศษ วิธีการใช้งานของมันก็คือเพิ่ม double slash ไม่ใช่ double slash backslash ไปก่อนหน้า double quote backslash ในที่นี้เรียกว่า escape escape character เอาไว้ให้บอกว่าตัวข้างหลังเนี่ยเป็นตัวข้อเป็นตัวอักษรนะ ไม่ใช่ส่วนที่บอกว่าชุดนี้เป็นข้อความ อ่ะ เรามาลองรันกันดูดีกว่าครับ เราก็จะพบว่าเราสามารถ print double quote ออกมาได้แล้ว อ้าว แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการจะ print backslash จะทำยังไงน่ะแน่นอนเราก็ใช้ backslash backslash ได้เลย พอ backslash ตัวแรกบอกว่าตัวหลังเนี่ยเป็นตัวอักษรนะ ไม่ใช่ตัวพิเศษอะไร เราจะพบว่าเนี่ยมันสามารถ print backslash ออกมาได้แล้วนะฮะ อันดับต่อมา เราจะมาดูตัวอื่นกัน backslash t backslash t คืออะไร tab โดยปกติพื้นฐานเนี่ย ถ้าเป็นพวกบน Linux หรืออะไรพวกนี้เนี่ย backslash t จะเป็น แปด ตัวอักษร จะเป็นเว้นวรรคจนครบ แปด ตัวอักษร เดี๋ยวจะไปให้ฟังทีหลังว่าเว้นวรรคจนครบ แปด ตัวอักษรนี่มันคืออะไรนะฮะ ลองรันกันดูก่อน เห็นไหมฮะ hello world จะมีวรรคไว้ แต่ว่าใน Programiz เนี่ยไม่ใช่ แปด ตัวอักษร แต่เป็น สี่ ตัวอักษร ยกตัวอย่างเช่น printf a backslash t tab b มันจะ print ออกมันจะ print อะไรออกมานะฮะเท่าที่เราคาดเดาคือมันอาจจะเป็น a space สี่ตัวแล้ว b เหรอ หรือว่าเป็น a space เจ็ดตัวแล้ว b เหรอคำตอบก็คือ a space สามตัวแล้วก็ b อุ๊ย ลืม backslash n นะฮะอ่ารันใหม่ จะเป็น a แล้วก็ space สามตัว หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ถามว่าทำไม สาม ตัว เพราะ a เนี่ยนับเป็น หนึ่ง ตัวเหมือนกัน space จนครบ สี่ ตัว ก็คือรวม a ไปด้วยเป็น สี่ ตัว a หนึ่ง space สอง space สาม space สี่ แล้วก็ b นี่คือ backslash t นะฮะ อีกตัวนึงที่น่าสนใจก็คือ quote quote เดียว จริงๆแล้ว quote เดียวเนี่ยมัน print ได้เลย แต่ว่าในบางกรณีเราอาจจะต้องใช้ backslash quote เพื่อที่มัน print ออกมาได้ในบางกรณีนะฮะคำถามคือ backslash t ทำไมต้องมี backslash t ในกรณีที่เรา print เป็นตารางอะไรพวกเนี้ย เรามีความจำเป็นต้องใช้ backslash t เพื่อให้มันเป็นระเบียบ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ printf id backslash t name backslash n แน่นอนเรา print id เว้น สอง ตัว มี name แล้วก็ enter บรรทัดต่อมา หนึ่ง backslash t คือเว้น สาม ตัวให้ครบ สี่ มี John แล้วก็ backslash n enter ขึ้นมาบรรทัดต่อไป แล้วก็มีเลขสอง backslash t เว้นวรรคให้ครบ สี่ ตัว สอง space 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 Jane แล้วก็ enter เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยจะค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับตารางมากนะครับอย่างผลลัพธ์ทางด้านขวา เป็นยังไงบ้างครับ เข้าใจกันบ้างหรือเปล่ากับ printf ก็คือถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามอะไรก็สามารถวางไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าพบว่ามันมีประโยชน์ สามารถให้สามารถแบบว่ายังไงดี มีประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอไปก่อน สวัสดีครับ